สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Talk About เหล่ากง และนี่คือรายการเมาส์ฉ่ำ รายการที่จะชวนเพื่อนๆมาเมาท์มอยหอยกาบ อัปเดตข่าวสารซีรีส์จีน และมาฟัง recap ซีรีส์จีนสนุกๆไปกับลั่วเอ๋อเทียนเฟยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Talk About เหล่ากงนะคะ วันนี้จะเป็นเทปแรกที่เราจะมา recap ซีรีส์จีนกัน เอาล่ะ เรื่องที่เราจะมา recap กันเป็นเทปแรกในวันนี้ก็คือเรื่องงามบุปผางามสกุณาค่ะ เรื่องนี้นี่นำแสดงโดย หยางจื่อกับหลี่เซียนนะคะ สำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Talk About เหล่ากงด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เอาล่ะ เรื่องงามบุปผางามสกุณานี่ออกอากาศในช่อง True Vision นะคะ แต่คืองงอย่างหนึ่งคือ True ไอ ดี นี่มันดูไม่ได้นะ คือจ่ายเงินซื้อ True ไอ ดี ไปแล้วก็เปิดดูไม่ได้ เพราะเขาก็บอกว่าต้องเข้าไปดูใน True Vision New เออ ชีวิตมันลำบากลำบนเหลือเกินอยากดูทำยังไงดีล่ะ หยางจื่อเล่นด้วยเราก็อยากดูใช่ไหม ทีนี้เราก็ใช้ช่องทางธรรมชาติ <laughs> มันก็เลยทำให้เราดูได้จนจบ <laughs> แต่เราไม่บอกนะว่าเราไปดูช่องทางไหน เอาเป็นว่าเราไว้ในถังที่เข้าใจกันแล้วกัน <laughs> มานะคะ เข้าเรื่อง อ่า งามบุปผางามสกุณาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่เกิดในราชวงศ์ถังนะคะ คือมันเป็นราชวงศ์ถังที่แท้ทรูนะคะ ทั้งแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย คือมันสมมงแบบว่าซีรีส์เอ็ดบวกมากนะคะ เราดูแล้วเราก็รู้สึกชอบมากนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ในยุคนั้นจริงๆนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องหลัก เอ่อ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยเป็นเรื่องราวของชนชั้นพ่อค้านะคะ นางเอกของเรื่องคือเหอเหวยฟาง นางเป็นบุตรีของคณบดีท่านหนึ่งในเมืองลั่วหยาง ต่อมาวันหนึ่งแม่ของนางได้เป็นป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะคะ แล้วก็คือนางก็ต้องการยาอายุวัฒนะ ซึ่งไอ้ยาเนี้ยมันก็หาไม่ได้ที่ไหนเลย มันก็เลยต้องไปใช้ยาพระราชทานทีนี้ด้วยความที่รักแม่มากนะคะ ก็เลย ต้องไปขอยาเนี้ยจากสกุลหลิว โดยที่พ่อของเหอเหวยฟางก็ได้สัญญาแลกเปลี่ยนว่าถ้าให้ไอ้ยาพระราชทานเม็ดนี้มารักษาภรรยาของเขาเนี่ย เขาก็จะให้ลูกสาวแต่งงาน ซึ่งตระกูลหลิวเนี่ยก็รีบรับเลยเพราะว่าตระกูลหลิวจริงๆแล้วมันถังแตก แล้วตระกูลเนี่ยก็ต้องการสินเดิมของเจ้าสาวเนี่ยเข้ามาเติมเต็มคลังสมบัติในบ้าน ขออธิบายเรื่องสินเดิมก่อนนะคะ คือถ้าคนดูซีรีส์จีนมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าสินเดิมคืออะไรนะคะ สินเดิมก็คือทรัพย์สินของฝ่ายเจ้าสาวที่นำติดตัวมาเมื่อแต่งงานเข้ามาในบ้านผู้ชาย อันนี้คือไม่เกี่ยวกับสินสอดนะคะ ก็คือถ้าสินสอดก็คือผู้ชายจะต้องเป็นคนส่งมาให้ที่บ้านเราใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสินเดิมก็คือเวลาแต่งงานไปแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะต้องเอาสินเดิมเนี่ยติดตัวกลับเข้าไปในบ้านผู้ชายด้วยแล้วคือสินเดิมที่เป็นของสินเจ้าสาวเนี่ย เจ้าฝั่งเจ้าบ่าวเขาจะไม่มีสิทธิ์ใช้นะนอกเสียจากว่าเจ้าสาวหรือฝ่ายผู้หญิงอ่ะเขาจะออกมาช่วยเหลือครอบครัวเอง จริงๆแล้วสกุลหลิวเนี่ยก็เป็นตระกูลขุนนางนะคะแต่ว่าตกต่ำเพราะว่าลูกชายที่ชื่อหลิวชางเนี่ยไปกิ๊กกักกับเชี่ยนจู่ที่เป็นลูกสาวของหนิงอ่อง เชี่ยนจู่เอ่อถ้าเทียบกับศักดิ์ของประเทศไทยน่าจะอยู่ในชั้นหม่อมเจ้าเพราะว่า หรือหม่อมราชวงศ์นี่แหละอันนี้ไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่านะถ้าใครรู้ก็เมนไว้ข้างล่างก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเป็นพวกบ้าต่างจีนนะ <laughs> ก็คือเชี่ยนจู่ ก็คือหลานของฮ่องเต้พระองค์ก่อน อืมถ้าจะลำดับศักดิ์กันใช่ไหม ตำแหน่ง ขององค์ชายที่เป็นลูกสายตรงจากฮ่องเต้ก็จะมีตำแหน่งหวังหรือว่า ตำแหน่งอ๋องในภาษาไทยนะคะซึ่ง ในเนื้อเรื่องเนี่ย คนที่เป็นชื่อชื่อว่าหนิงอ๋องเนี่ยก็เป็นพระเชษฐาในห้องฮ่องเต้องค์ปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วอิงหนิงอ๋องผู้เนี้ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลในราชสำนักซึ่งก็เป็นอิทธิพลในด้านไม่ดีนะคะก็ตามเรื่อง หลิวชางเนี่ยเขาก็เคยเป็นแฟนกับเชียนจู่แล้วหนิงอ่องก็เห็นว่าเอออีคนนี้มันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับลูกสาวของฉันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลดตำแหน่งของพ่อของหลิวชางแล้วให้ ย้ายให้มาอยู่ลั่วหยางทีนี้จากคนที่เคยรวยๆก็ทีนี้ก็เหลือแต่เขื่อนนะคะจะจมก็จมไม่ลงใช้จ่ายกันฟุ่มเฟือยประหนึ่งเป็นคหบดีท่านหนึ่งก็ไม่บานใช่ไหมพอใช้จ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆทรัพย์สินที่เคยมีอยู่ก็ร่อยหรอแล้วทีเนี้ยก็เข้าทางเลยพอพ่อเหอเหวยฟางเข้ามาเสนอข้อเสนอนี้ก็เลยรับข้อเสนอแล้วก็ ให้ลูกชายแต่งงานกับเหอเหวยฟางโดยที่หลิวชางเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะแต่งส่วนเหอเหวยฟางก็ไม่ได้อยากจะแต่งแต่ว่าต้องแต่ง เพราะว่าถ้าไม่ได้แต่งก็คือไม่ได้ยาไปรักษาแม่เข้าใจป่ะ แต่ก็คือ สุดท้าย ยาก็ไม่ได้รักษาแม่ไม่ได้นะเพราะว่ายานั้นมันเป็นยาปลอมเออแล้วพอสองคนนี้แต่งงานกันเนี่ย คืนวันแรกก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาใหญ่โตเลยเพราะว่าเกี้ยวเจ้าสาวพอมาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยปกติเมียเอกเนี่ยคือคนที่เป็นสามีก็ต้องไปรับที่บ้านแล้วนางก็ต้องนั่งเกี้ยวมาทำพิธีแต่ว่าปรากฏว่าอีตาคุณชายหลิวก็ไม่ได้ให้เกียรติเหอหวยฟางนะคะ เออก็คือให้เจ้าสาวนั่งเกี้ยวมาเอง เลย มาถึงก็เข้าทางประตูหลังจ้ะ เข้ามาทางประตูหลังเปิดประตูหลังเข้ามาอย่างแรกที่ทำก็คือนับสินเดิมจ้ะ เออพ่อแม่พ่อปู่แม่ย่าก็ทำการ นับสินเดิมของเฮอไวยฟางชามคือทำโคตรน่าเกลียดอ่ะเออดูไปก็แอบคิดในใจว่าเออเอ็งอยากได้เงินเอ็งไปทำงานสิวะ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  <laughs> มีแอคโคเลย <laughs> มีแอคโค อ่ะต่อเออแล้วก็ทำพิธีแล้วก็ให้เข้าขอไปนะคะพูดง่ายๆก็คือตระกูลหลิวเนี่ยไม่ได้ให้เกียรติเฮอเหวยฟางเลยสักนิดเดียว พอเข้าพิธีเสร็จไม่พอเจ้าบ่าวไม่ยอมมาทำพิธีอีกพอมาเข้าหอปุ๊บพ่อก็เดินประตูเปิดประตูเข้ามาเลย มาถึงก็ตะโกนใส่หน้านางเอกที่กำลังถือพัดรอ ยืนเมื่อยแทนเลยมันเป็นคงน่าจะหลายชั่วโมงอ่ะกว่าจะเดินลงมา ลงมาเสร็จคุณพี่เขาก็ไม่เปิดหน้านะคะ เออมาถึงก็ประกาศลั่นห้องว่า ข้าหลิวชางผู้นี้แม้นจะตกต่ำขนาดจะต้องมาแต่งงานกับพ่อค้าข้า ข้าจะไม่ยอมรับการแต่งงานครั้งนี้แล้วก็จะไม่มาเหยียบเรือนหลังนี้อีกเป็นเด็ดขาดโอ้พูดจบโอ้ยเจ้าสาวใช้ก็โอ้ยสงสารจังเลยคุณหนูโดนสามีทำแบบนี้แต่ว่าเคยคุยฟังก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะนางก็แบบเออดีไม่ต้องมายุ่งกันก็ดี ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันเพลงมา <laughs> ไม่ไปเพลงเฉยเลยวะ แกแกดึงสติก่อน กลับมาค่ะกลับมาอ่ะต่อ ก็นางก็ทนอยู่มาแบบนั้นนะคะเป็นปีๆนะคะทางด้านสามีก็แบบว่า ยังรักแฟนเก่าอยู่เว้ยโหยหาเขียนจดหมายหากันตลอดเวลา คือเขาก็ทำอย่างที่เขาพูดนั่นแหละคือเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเหอเหวยฟางใช่ไหมเหอเหวยฟางก็เออก็ดีเองไม่ต้องมายุ่งอะไรอย่างนี้ชีวิตนางก็ใช้ชีวิตของนางไปนะคะต่างคนต่างอยู่เมื่อเวลาผ่านไปแฟนเก่าของ ตาอีตาหลิวชานี่ก็พออยู่ห่างไกลกันแล้วก็เกิดอาการแบบว่ารักแท้แพ้ระยะทางเธอเข้าใจไหมคือแบบ long term distance อะไรเงี้ย <laughs> อีตาหลิวชางก็เออ เออไว้ฟังก็น่ารักในหลายๆเรื่องนะเป็นคนแบบรู้หนักรู้เบาไม่ค่อยสู้คนอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วนางเอกของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะคือนางเป็นคนคมในฝักอะค่ะไม่เปิดเผยความฉลาดของตัวเองในช่วง ที่ มีข่าวว่าเชียนจูที่เป็นแฟนเก่าของแฟนนางเนี่ยสามีของนางตุยเย่ไปค่ะ ก็เลยจะเดินทางมาลั่วหยางแล้วก็จะมาทักที่ตระกูลหลิวทีนี้อีทาพ่อปู่สุดแสบหรือว่ามีคนใหญ่คนโตจะมาเยี่ยมที่เรือนอะไรเงี้ยนางก็แบบอยากกลับไปทำงานที่พระนครไงเพราะว่าอยู่ที่ลั่วหยางมันก็แบบจนนะแกขุดซ้ายขุดขวาก็เลยไม่มีอะไรมาแบบโชว์คนร่ำคนรวยเลยแล้วทีนี้ก็เลยไปนึกได้ว่ามันมีสินเดิมของมู่ตานอยู่ เอ่อมู่ตานคือนางเอกนะคะเป็นชื่อเล่นนะคะเออ ก็เลยให้บ่าวอะทำท่าจะไปขุดดอกไม้ในเรือนของมู่ตาน ทีนี้เคยฟังเดินมาเจอก็โวยวายเอ้ยเธอจะมาขุดอะไรดอกไม้ฉันอะไรเงี้ยแต่ว่าเออพ่อปู่เขาก็เออพูดกล่อมไปกล่อมมาด้วยความที่แบบนางก็เป็นลูกสะใภ้อะเนาะไม่มีปากมีเสียงนะก็เลยเออเอออยากใช้เป็นประดับก็ได้เดี๋ยวจัดการให้ก็เลยเหอไว้ฟางก็เลย จัดการย้ายต้นไม้ใน สวนในคอร์ดในเรือนของของเหอเหวยฟางเนี่ยไปไว้ที่ คอร์ด สวนใหญ่ของบ้านเพื่อใช้ อวดคนรวยนะคะหรือเช่นจู่นี้ นะคะนี้ระหว่างที่ แฟนเก่ายังมาไม่ถึงนะคะหลิวชางก็ทำท่าที่แบบเออไม่เคยสนใจเมียอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนางก็แอบสนใจแหละแต่ว่านางเก็บอาการนะคะ นางก็เดินผ่านหน้า เมียที่แบบตั้งหน้าตั้งตาย้ายดอกไม้ไว้ที่เรื่องเราเออ จริงๆแล้วเมียเรามันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าก็เป็นคนขยับขำแข็งอ่ะเออน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเนาะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเหวยฟางนี่ก็ ไม่สนใจนะคะนางก็เฉยๆกับหลิวชางเพราะแบบเพราะอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่านางก็อยู่ในไปวันๆอยู่บ้านนั้นไปวันๆพอวันที่กำหนดการมาถึงวันที่เชียนจูจะเดินทางมาถึงก็มากับพระเอกพระเอกในชื่อมีชื่อฉายาว่าฮวาเหนียวซือ ซึ่งฮวาเหนียวซือเจียงฉางหยางนี่เป็นสหายของฮ่องเต้ก็คือคนในที่เป็นขุนนางเขาจะรับรู้กันว่าเอ่อ เจียงฉางหยางนี่เป็นขุนนางกังฉินนางเป็นคนที่แบบรับสินบนชามเป็นคนใช้เจ้าสำราญอะไรอย่างเงี้ยพอเช่นจู สามีไปสวรรค์เรียบร้อยนะคะเอ่อหนิงอ่องอ่ะเขาก็เลยอยากให้เชียนจูเนี่ย แต่งงานกับควาเหนียวซื่อเพราะว่าควาเหนียวซื่อมันมีอำนาจใช่ไหม แต่พระเอกมันไม่เอาหรอก แต่มันก็เดินทางมาด้วยเดินทางมาแหละ นาง เดินทางมาเพราะว่าจะมาสืบราชการลับให้ฮ่องเต้ ก็มาถึงก็จัดงานเลี้ยงหรูหราหมาเห่าต้องใช้เงินขนาดไหน แล้วพอมาเจอหัวเหนียวสื่อที่แบบมาถึงก็อยากใช้เส้นสายให้ได้กับพระนครอะไรก็ต้องจ่ายเงินให้หัวเหนียวสื่ออีกซึ่งสกุลหลิวเด็กจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายไปเยอะเท่าไหร่ก็มาแทะรวมเอาสินเดิมของนางเอกไปด้วยตอนแรกนางก็อดทนนะอดทนมากๆเลยคือตั้งใจแล้วว่า จะ หย่ากับหลิวชางนี่แหละกำลังหาเรื่องว่าจะหย่าอยู่แต่ว่ายังไม่มีเหตุผลที่จะหย่าปรากฏว่าวันหนึ่งเหอเหวยฟางก็ จะออกจากจวนเพื่อที่จะไปดูร้านค้าสองร้านเนี่ยซึ่งเป็นสินเดิมแต่ปรากฏว่าพ่อปู่ก็ได้จัดการขายร้านค้าที่เป็นสินเดิมของเหอเหวยฟางเอามาใช้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานครั้งนี้ไปแล้วนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะคะตามกฎหมายของต้าถังในตอนนั้นน่ะคือสินเดิมของเจ้าสาวอ่ะพ่อปู่แม่ย่าของตระกูลสามีไม่มีสิทธิ์สามารถเอาสินเดิมของเจ้าสาวไปใช้ได้ใช่ไหมพอรู้ว่าเหอเหวยฟางจะไปตรวจร้านค้าที่เป็นสินเดิมนางก็ไม่ได้สิเดี๋ยวแม่งรู้กันเว้ยก็ตามมาพายกพวกตามมากันยกใหญ่ทะเลาะกันจนสาวใช้ของ มูตานพลัดตกน้ำเสียชีวิตนั่นแหละคือฝังเส้นสุดท้ายในชีวิตของเหอเหวยฟาง มันได้ขาดลงแล้ว แม่ นางแบบเสียใจมากคือถึงขั้นคุกเข่าขอร้องสามีบอกเอ้ยช่วยลูกช่วยสาวใช้ของนางหน่อยทีนี้นี้อีตาหลิวชางนอกจากจะไม่ช่วยแล้วก็ยังมาโทษนางเอกว่าเออทำให้สาวใช้ตายทีนี้แม่ยิงของเราจากที่เคยเป็นคนคมในฝัก ทีนี้นางเอาคมออกมาเลยจ้ะ แผน หย่าสามีมันก็เลยขึ้นเกิดขึ้นณ ณบัดนั้นเดี๋ยวกลับมาถึงบ้าน คุณแม่เขาก็ไปตรวจดูคลังสมบัติเลยจ้ะว่าเออเงินของฉันเหลือเท่าไหร่สินเดิมฉันหายไปไหนหมด เออ สินเดิมฉันแกจะออกใช้ได้ไงทีนี้นางก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย นะคะก็ คิดว่าเอออีหลิวชางอยากกลับไปดีกับอีแฟนเก่าใช่ไหมแม่ก็จัดให้ช่ำๆนางก็จัดฉากเลยจ้ะให้เชียนโจไปมีซัมติงกันกลางแม่น้ำแล้วก็เอาคนแห่ไปให้เห็นเลยว่าสองคนนี้แอบไปทำอะไรเสร็จแล้วก็คือพอไปเจออย่างนี้ใช่ไหมเจอทำบัตรสีกลางวันแสกๆอะไรอย่างเงี้ยพยานเพียบอีกต่างหาก มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าหลิวชางแต่งงานแล้วอย่างงี้เชียนจูก็แบบเป็นผู้สูงศักดิ์ไม่สามารถจะมาแต่งเข้ามาเป็นอนุได้ก็หมายความว่าจะต้องหย่าค่ะ จีเนียส ยอมยอมใจความ genius แบบเออทำเป็นเสียใจแบบเออฉันยอมหลีกทางให้ก็ได้ว่าเธอรักกันอะไรอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วไม่ดีใจข้างใน พอเป็นอย่างนั้นก็คือได้หย่าแน่นอนนายเอกก็พอถึงบ้านก็แบบเข้าไปในเรือนของตัวเองเสร็จก็เก็บของเลยจะเตรียมย้ายออก เพราะว่ารู้ว่าจะวันนี้ฉันจะต้องหย่าแน่นอนเพราะว่า เพราะว่าเรื่องมันแดงขนาดเนี้ยคือยังไงก็ต้องแต่งงานกับเชียนจูแน่นอน นางก็ไปนั่งนับโอ้ยกระยิ้มกระหย่องอีตาหลิวช่างก็อย่างนั้นก็เออส่งสาวชัยมากก็แอบมาส่องว่าเฮ้ยเมีย เมียเป็นยังไงมั่งเสียใจหรือเปล่าเปล่าจ้ะเมียเก็บของช่ำมีความสุขช่ำกูจะได้กลับบ้านแล้วอะไรประมาณนั้นคือความในใจของหลิวชางอ่ะคือก็รู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมาเปลี่ยนไปเพราะว่านางก็ไม่ได้น่ารักน่าชังเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้น่าทุทนุถนอมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว กลายเป็นผู้หญิงไร้กาจ สามารถทำสั่งคนทารุณคนในบ้านของพระเอกเอ้ยใช่สิของอิตาลีชางเนี่ย ได้โดยตาไม่กระพริบเลยก็รู้สึกเออไม่เหมือนเดิมแล้วว่ะแล้วตอนนี้ก็คือกูก็แต่งงานแล้วไหมเออก็ตอนนี้ฉันก็แบบรักเริ่มฉันฉันรักเมียฉันแล้วฉันก็ไม่อยากกลับไปหาเธอแล้วล่ะก็บอกเช่นจู่ไปแล้วนะแต่อีเช่นจู่ก็บอกเออฉันไม่เลิกหรอกฉันรักเธอฉันไม่เลิกกับเธอหรอกทีนี้ นางเอกก็ดีดาสุดๆวันที่ฉันรอคอยก็มาถึงจะได้หย่าผัวแล้ว เขาห้องไปเก็บของเก็บเตรียมตัวจะกลับบ้านแต่อีลาอยู่ช่างก็เครียดสิทีนี้ เมียจะหย่าก็ไปกินเหล้าเมาแอเลยแล้วก็เออเมียไม่สนใจทำไงดีวะคนรับใช้ก็บอกว่าเอ้ยเป็นผัวเมียกันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปง้ออะไรก็หายแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่า เออจริงคิดได้ก็เดินดุ่มๆไปถึงหน้าห้องของมูตานอะไรทีนี้ก็จะไปทำอะไรไม่ดีร้ายๆนี่แหละแต่ว่า ทะเลาะกันบ้านพังจ้ะ ทีนี้พอห้องพังเสร็จเดี๋ยวช้างลงไปใช่ไหมนางเอกก็เจ็บตัวแล้วนางเอกก็ส่งน่าสงสารมากเลยอะถึงขั้นยอมกรรไกรปักไหล่ตัวเองแล้วก็เดินไปบอก แบบคือเหมือนแบบอดทนมานานแล้วฉันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนางก็ไปขอร้องควาเหนียวสื่อว่าเออช่วยหน่อยแล้วกันฉันอยากเลิกกับมันเต็มทีแล้ว มันลายมันทำลายฉันมันลงลายลงไม้ลงมือเห็นไหมเนี่ยเขียวไปทั้งตัวอะไรเงี้ยอีเจงฉางหยางตอนแรกก็บอกว่าเออไม่ช่วยหรอกไอ้ที่เจ็บเนี่ยเพราะต้มตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยทีนี้นางเอกก็บอกว่าเออ ได้แกไม่เชื่อใช่ไหม ก็ขู่ว่าก็เอาพัดอะที่ควาเหนียวซื่ออยู่อะปักแขนเลย ขยี้ แหกเลยทีนี้ก็ขู่เจงฉางหยางแล้วว่าเออถ้าเธอไม่ช่วยฉันนะ เธอก็จะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเพราะฉันเอาเอาเอาพัดเอาพัดของเธอมาจิ้มแผงตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวถึงโรงถึงศาลก็ตัดสินให้เลิกกันตาม step นะคะก็ต้องแบ่งทรัพย์สินกันในวันนั้นเลยเพราะว่าหย่ากันเสร็จแบ่งทรัพย์สินต้องไปนับสินเดิมของเจ้าสาวก็ต้องเอาสินเจ้าสาวคืนให้เจ้าสาวแล้วก็ส่ง เจ้าสาวกลับบ้านใช่ป่ะปรากฏว่า เออยังไม่ทันนับสินเดิมจบอีตระกูลหลิวด้วยความที่มันแบบว่าอยากได้สินเดิมเพราะว่ามันถังแตกใช่ป่ะก็เลยวางแผนจะเก็บ เหอเหวยฟางนี่เหอเหวยฟางก็แบบดิ้นรนจนหนีออกมาได้นะคะก็เลยขับรถกลับไปถึงบ้านแต่ปรากฏว่าอีตระกูลหลิวก็ไปดักบอกว่าพ่อทางบ้านพ่อว่าแบบว่าเออทะเลาะกันอย่างงี้ถ้าแบบว่าเธอเหอเหวยฟางกลับมาก็ให้พ่อส่งกลับพ่อก็แบบพูดให้ลูกได้ยินน่ะนางเอกมันก็แอบฟังอยู่ไงว่าแบบว่าเออแต่งงานกับตระกูลหลิวก็ดีอยู่แล้วจะกลับมาทำไมอะไรอย่างงี้ถ้ามาถึงเมื่อไรพ่อก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะให้ลูกกลับไปนะอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างนั้นก็แบบเหอเหวยฟางก็แบบแม่งกูกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ ทำไงไม่อยากกลับไปแล้วก็เลยเอาสินเดิมที่ติดตัวมาด้วยอ่ะ ทิ้งไว้หน้าบ้านเอาไว้ให้พ่อเพราะว่า พ่อตอนเนี้ยก็ค้าขายไม่ได้เพราะว่าพอแต่งงานกับ เอ่ออีอีตระกูลหลิวเนี่ยก็ต้องให้เงินอีตระกูลหลิวด้วยนะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้จำไม่ได้นะคะเราไปดูเองนะคะ ก็คือพ่อก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เลย เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาใหม่นางก็จัดฉากว่าตัวเองตายแล้วก็ พาตัวเองมาที่ฉางอันเพื่อที่จะกลับมาที่ บ้านที่เป็นสินเดิมของแม่นะคะแต่ว่าปรากฏว่าพอมาถึงอ่ะไอ้บ้านที่เคยเป็นสินเดิมอ่ะก็โดนขายไปแล้วขายทอดตลาดไปแล้วก็คือกลับเข้าไปอยู่บ้านนั้นไม่ได้ทีนี้ทำยังไงดีล่ะเงินก็ไม่มี พอจัดฉากว่าตัวเองตายกลายเป็นคนไม่มีบัตรประชาชนนะแก พอไม่มีบัตรประชาชนก็ไม่มีใครเขารับทำงาน ก็คือจับพลัดจับผลูอะไรยังไง ก็คือกลับมาเจอเจียงฉางหยางที่พระนครอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วสองคนนี้ก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรด้วยกันมาหลายอย่างนะคะ จนกลายเป็นความรัก อืม เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ที่ Division News นะคะ สปอยเท่านี้ <laughs> สปอยยังไงวะ สปอยไปค่อนเรื่อง <laughs> มาค่ะ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า